เบญ เรวิญานันท์ใส่ชุดเจ้าสาวสวยสง่างดงามมาก ช่วงนี้ปังทั้งหน้าที่การงานและเรื่องความรักเลยนะเนี่ยสำหรับนางเอกสาวชื่อดังเบญ เรวิญานันท์ถ้าเกิดขึ้นแท่นเป็นลูกรักของช่องวัน 31 มีผลงานการแสดงละครออกมาได้ให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ส่วนเรื่องความรักตอนนี้เธอกำลังศึกษาดูใจอยู่กับผู้ประกาศข่าวหนุ่มหล่อออฟชัยนนท์ หานคีรีรัตน์ต่างฝ่ายต่างพาไปเจอครอบครัวกันแล้วด้วย แต่ในอนาคตจะไปถึงวันวิวาหวานฉ่ำไหม ก็ต้องรอลุ้นและรอติดตามกันนะคะ เพราะทั้งคู่เพิ่งจะเปิดตัวคบกันได้ไม่นานเอง ล่าสุดสาวเบญก็ได้ลองซ้อมเป็นเจ้าสาวแล้วกับการถ่ายแบบชุดเจ้าสาวสวยสง่างาม ในคอลเลกชันพิเศษ The Magnificent Crown of Siam จากห้องเสื้อดังระดับประเทศ แต่ละชุดก็มีดีไซน์สวยแตกต่างกันไป ดูมีความปราณีต เรียบหรู งดงามวิจิตรดังนางในวรรณคดี สวยงามมาก ออร่าเจ้าสาวจับ ดุจนางในวรรณคดี สวยหวานฉ่ำ ขอบคุณข้อมูล วีนัส เคาเจอร์ วนัทกูตู